Stagflation อันนี้มันมีคำถามที่ดีนะครับ บอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันอยู่ฐานสูง ปีหน้าจะลงไปเหลือ 2%น่าจะง่าย
อ่ะใช่เพราะฐาน
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าราคาน้ำมันเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลงเยอะมาก
อืม
แต่ว่าเงินเฟ้อ
ไม่ได้ลงไง
ขึ้นนะ
ใช่
เพราะอะไรเพราะสินค้าอื่นสินค้า
เพราะสินค้าอื่น
อืม
อื่นๆ มันจะวิ่งตามมา เพราะฉะนั้นการที่ราคาน้ำมันลงไม่ได้หมายความว่าเงินเฟ้อจะลง เพราะว่าราคา
ใช่
service ราคาสินค้าอื่นๆเนี่ยจะค่อยวิ่งตามมามาม่าก็เพิ่งขึ้นเห็นไหม
ครับ
อืม
ราคาสินค้าอื่นๆค่าบริการค่ายงค่ายาค่ารักษาค่าการทางด้านการเงินหรือค่าอะไรทั้งหลายแหละมันจะขึ้นค่อยๆตามมาเรื่อยๆ
อืม
มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลงได้
ยาก
ค่อนข้างเนี้ยลงได้นะครับ แต่ว่าการจะลงไปให้เหลือ 2%น่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
อืม มันเหนื่อยหน่อย
และยิ่งอัตราการว่างงานอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจะไปดึงให้เงินเฟ้อลงมา 2%ง่ายๆเนี่ย
อืม
ไม่ได้มันไม่ได้ง่ายๆเอางี้ก่อนไม่ใช่ว่าไม่ได้
อืม
มันไม่ได้ง่ายๆ
อืม
มันจะต้องมาด้วย some pain คราวนี้ผมก็เลยจะเอาเรื่องของว่าการที่การเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจเนี่ย
อืม ครับ
we are going to stagflation
ครับ
นะครับ แต่หัวข้อย่อยคือ what we gonna do when I come for you bad boy bad boy
รู้จักอยู่คนเดียวเลย
เพลงอะไร
หนังแบดบอยไง
ไม่เคยดูหนังเรื่อง Bad Boy เหรอ
ไม่ทันผมเกิดไม่ทัน
พวกผม
เฮ้ยมันมาก
พวกผมอะเคยดูแต่ผมจำไม่ได้แล้ว
What we gonna do when I come for you bad boy bad boy
ไอ้เขา อินกับหนังสมัยก่อนมากเลยเมื่อก่อนเข้ารายการมาบอกว่าดูต่อ Love and Thunder ใช่ไหม
เออ
พี่ดูแป๊บหนึ่งแล้วพี่เซ็งพี่ก็เลยไปทำคลิปต่อ
ทำคลิป
<laughs> แต่หนังเก่าๆนี่เขาชอบมากเลยนะ
ไม่ แล้วก็อีกอย่างเรื่องหนึ่งอะไรมาทำภาค5ละ
อะไรครับ
Lethal Weapon
อ๋อ
มาทำภาค5ละเมลกิฟสันใช่เมลกิฟสัน
คนอึดตายญาติ เออแกยังมีแรงอยู่เหรอ
โอ้โหหล่อด้วย ยิ่งแก่ยิ่งหล่อแม่งเหมือนใครก็ไม่รู้
อ๋อ นั่นครับ
ยิ่งแก่ยิ่งหล่อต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 ่อ
บอสผมนั่นเลยครับ
stagflation คืออะไรเมื่อกี้เนมอธิบายไปแล้วไปดูรูปต่อไปนะครับมันมีอย่างนี้คือเราเคยคุยกันไปแล้ว
ครับ ถัดไปครับ อืม
ว่ามันมี inflation
อืม
ซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงนี้
ตรงนี้
แล้วก็เรากำลังก้าวเข้าสู่ disinflation ซึ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยมีหลายท่านบอกมาว่าก็คือตอนช่วงเงินเฟ้อลงมันน่าจะลงไปเหลือ
Destination
2%
ตรงนี้
นะครับ แต่ถ้ามันลงไป 2%ได้โดยที่ไม่ลงมาที่ deflation ถือว่าดีมาก deflation นี่ก็คือเงินฝืด
อืม อืมอืม
นะก็คือเงินเฟ้อติดลบนะ
อืม
หลังจากที่เงินฝืดผ่านไปเราก็จะเกิด reflation
อืม
ดูตรงนี้ง่ายๆ disinflation กับ reflation หุ้นจะดี
ครับ อืม อ๋อสองอันนี้
Disinflation กับ reflation หุ้นจะดี inflation หุ้นจะไม่ดี
ครับ
ยิ่งถ้าเป็น deflation หุ้นยิ่งแย่
อืม อืม
แต่วันนี้กระบวนการเปลี่ยนระหว่าง disinflation มา
ตัวนี้
deflation มันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งไม่ใช่วงไม่ใช่
มานี้ อืม
cycle นี้ไม่ได้เป็น
อืม
cycle แต่เป็น situation
โอ้
คือสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า stagflation มันจะไม่ใช่ inflation มันจะไม่ใช่ disinflation deflation reflation ไม่ใช่
อืม
โอเคนะ มันเป็น condition ในสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม ตรงนี้
high inflation
ครับ
ไม่ได้บอกว่า inflation ไม่ลงนะครับ inflation ยังบวก แต่บวกอยู่ในระดับที่สูง เช่น มันผ่าน 9 มาแล้ว แต่มันยังอยู่ระดับ 5-8%อยู่มันยังไม่ยอมลงไปต่ำกว่า
อืมอืม
5 หรือไม่ยอมลงไปต่ำกว่า 4 นะมันก็เขาก็จะเรียกว่า
อืม
high inflation
ครับ
low GDP growth
อืม
ซึ่งเห็นแน่ ๆ ในปีหน้า
อืมตบ
high inflation ก็คือทรงตัวในระดับสูงไม่ได้บอกว่าไม่ลงนะ
อืม
ทรงตัวในระดับสูงและอันที่
อืม
3 ที่เน่งพูดเมื่อกี้นี้คือ high unemployment rate
อืม
อัตราการว่างงานสูง
สูงขึ้น
3 อย่างนี้รวมกันทั้งหมด
ครับ
เรียกว่า stagflation มีเงินก็ไม่กล้าใช้
Stagflation อืม
ไม่มีเงินก็ไม่ใช้อยู่แล้ว
อืมอืมอยู่แล้ว
ถูกปะแต่คนมีเงินที่อยากจะใช้ก็ไม่กล้าใช้
ชะลอไป
นะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าใช้
จริงเหรอครับ
จริงครับ วันนี้ผมประหยัดไปเยอะมากเลยนะ
เมื่อกี้ยังจะบอกจะไปดูนาฬิกาที่เชียงใหม่
เน่งเมื่อเช้า
รู้ความลับรั่วเองฮะ
เน่งแล้วพี่
เรื่องใหญ่
เน่งแล้วพี่ว่าพี่จะ
เฮ้ย ยังไม่หยุดอีก
เออเอาต่อต่อต่อแล้วไงต่อครับ
อ่ะคราวนี้พอเกิดดีสินทรัพย์อะไรที่มัน perform ได้ดีตอน stagflation
อ่า
เนี่ยสำคัญ
ไปหน้าต่อไปเลยนะครับ
เนี่ยสำคัญก่อนที่จะไปเข้าหุ้นรายตัวของเน่ง
อ่า
แล้วหุ้นรายตัวของผมด้วยอ่ะ
อ่า
นั่นนั้น5 4 3 2
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
รู้เรื่องเหรอ
ยัง
อ่ะมันมี Goldilocks
Goldilocks
Goldilocks นี่มันคือสุดยอดก็คือช่วงที่ high growth
อ่าอ่า
high GDP growth
อ่า
high inflation ก็ไม่เป็นไรแต่ GDP growth สูงกว่า inflation
นี่ไงเขามีคำอธิบายอยู่ข้างล่างนี้นี่
เนี่ย accelerate growth falling inflation ก็อย่างที่บอกอะ
เซต growth and เออเออ
growth สูงกว่า inflation เขาเรียก
ครับ inflation
Goldilocks
อันนี้ดีสุดเลย
disinflation ก็กลับไปดูรูปเมื่อกี้นี้
ครับตรงนี้ก็มีอธิบายข้างล่างมีอธิบายหมดนะครับ
รีบ อ่าฮะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูรูปนี้ stagflation อยู่ข้างล่างสุด
ข้างล่างมีอธิบาย อ่า ใช่
เรากำลังอยู่ในช่วงอันที่สองบรรทัดที่สอง disinflation
ตัวนี้ อ๋อตรงนี้ก่อน อืม
หุ้นจะดี commodity จะห่วย
อืมอ
ซึ่งวันนี้เรา commodity เริ่มลืงแล้วเห็นป่ะ
มเริ่มลงใช่
เริ่มลงละ แล้วเราก็เห็นโกเนี่ยไม่ค่อยไปไหน
ครับ
lead กำลังจะเริ่มมา
อืม
Lead กำลังเริ่มมา
อืม
you ดูไอ้ US Treasury bond
US Treasury ตัวนี้ใช่ไหมเอ้ยตรง นี้
UST bill 8.1เลยจริงๆมันควรต้องดีนะ
ตรงนี้
เพียงแต่ว่ามันต้องลงมากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะฮะ
อืม อ๋อ
เรากำลังอยู่ในช่วง disinflation ซึ่งหุ้นมันยังไม่ได้แย่
ครับ
แต่เรากำลังข้ามผ่านจาก disinflation
ไปที่นี่อะ
ไปก่อนที่จะไปตัว reflation หรือว่าจะไปตัว
ครับ
reflation ก็ไอตัว deflation ก็คือเงินเฟ้อ
เออเออ
นะครับ เราจะมาที่ stagflation ก่อน
Stagflation ก่อน
หุ้นจะห่วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าปีหน้าเนี่ยสถานการณ์นี้ยังอยู่นะครับ high inflation
อืม
low ไอ้ high unemployment rate คืออัตราการจ้างงานการว่างงานสูง
อืม
แล้วก็ GDP growth ต่ำ
อืม
ใน stagflation เนี่ย ตลาดหุ้นจะติดลบ
ครับ
อะไรให้ผลตอบแทนดีสุด
ทองคำ
อยาก
ทำไมอ่ะ
ทองคำครับ
เพราะว่าคนกลัวการด้อยค่าของสินทรัพย์
เพราะว่าใช่แต่ว่ายังไม่มันยังไม่ถึง stagflation นะ
เออ
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยหรือปลายปีเนี่ย เดี๋ยวผู้มาก่อนการอย่างผมเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวจะมีคนมาพูดว่า stagflation มากขึ้นเรื่อย
อ๋อ
คือ
เป็นอย่างนี้
ผมว่ามันจะต้องมีคนพูดเรื่อง stagflation มากขึ้นเรื่อยๆเพราะ
ไม่แต่ในทางเทคนิคอะผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ทองคำมันคือกำลังเข้าสู่โอกาสของการที่จะเข้าทำมันลงอยู่ไง
อืมฮะ เหรอกำลังเข้าทำ
แต่ว่าอะไรครับ
<laughs> คือเข้าทำไหมเข้าทำคือหมายถึงเข้าทำสถานะเปิด position
ศัพท์เทคนิค อ๋อเปิด position
อ่า
ทองคำจะดีสุด เพราะว่าทองจะแย่ตอน
เหรอ
Goldilocks แย่ตอน disinflation แย่ตอนทุกๆเลยนะจะดีเฉพาะตอน
อืม อืมอืม อืม
stagflation เนี่ยแหละ
อ
ดีที่สุด
ืม
และ commodity ก็จะกลับมา
อืม
คุณเห็นไหม commodity จาก disinflation ติดลบกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่า
ใช่จะกลับมา
เฮ้ย เดี๋ยวพวกราคาก๊าซธรรมชาติน้ำมันน้ำมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาตอนช่วง
จะกลับมา
stagflation
โอ้
มันจะไม่ลงไม่ได้หมายว่าไม่กลับมา มันจะไม่ลง
อ่า
มันจะไม่ลง แต่ว่าผลตอบแทนตราสารหนี้มันยังไม่มาเป็นบวกนะ
ฮะ
แต่จะเป็นลบอยู่เจ้าเดียวเลย
อ่า คือหุ้น
คือหุ้น
อื
นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ตรงนี้เรากำลังคุยในคือบางทีเรามองภาพสะท้อนกลับไปในรายการปุ๊บเนี่ยเราก็จะพูดว่าลบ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 แต่ถ้าให้เข้าใจนิดนึงก่อนเรากำลังลบบน
ม
หุ้น
อืม
แต่ว่าให้เราพูดสินทรัพย์อื่นๆมันมีสินทรัพย์ใน
อืม
stagflation ที่เป็นบวก
อืม
commodity กลับมาด้วยเห็นด้วยครับ commodity จะกลับมาด้วย
อืม
ราคาน้ำมันจะกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
ด้วยอะไรอ่ะ ด้วย cost push
อืม
ไม่ใช่ demand pull นะ
อืมอืม
ด้วย cost push
อืม
พวกราคาน้ำมันราคาเนี้ยคือถ้าฟังจริงๆก็เราเคยคุยกันเรื่องของ supply chain อะ
อืม
ที่มันจะขัดกันไปขัดกันมาเนี่ย
อืมอืมมันจะขัดไปขัดมา
นั้นทองน่าสนใจ REIT ก็น่าจะกลับมาน่าสนใจนะในความรู้สึกของผมนะเพราะว่าต่อจาก stagflation ปุ๊บจะเป็น
อืม
reflation
ครับ
REIT ก็จะดูน่าสนใจ เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีระหว่างทองคำกับ
อืมอืม
REIT
อืม
ที่อาจจะกลับมา
ก็เริ่มเห็นการขยับนะ
แต่ระวัง equity
อืมอืม
ระวังตัว US equity ให้ดี
ครับ
ไม่ใช่ US equity
หมายถึงว่า
ตลาดหุ้น
asset ใช่ตราสารทุน
เพราะฉะนั้น วันนี้ตลาดหุ้นที่ดีๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วง
อืม inflation
disinflation แต่มันจะก่อนที่จะเข้าสู่ deflation เนี่ยเราต้องก้าวผ่านข้ามมาทาง stagflation ก่
ก่อน
อนที่จะเข้าสู่ deflation doesn't matter ว่าไม่เข้า
อื ม
deflation เราก็จะอยู่ stagflation ไปอีกนาน
นาน
เป็นปีเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพนี้
อืมอืม อืม
ปีหน้าทองคำก็จะกลับมา outperform
อืม
REIT ก็จะโอเค commodity จะ outperform แต่หุ้นจะ
อืม
under
perform
perform
อ
โอเคืนะ
ม
อันนี้เข้าใจเพราะฉะนั้นจัดพอร์ตให้ดีด้วย
อืมอืม อืม
ส่วนหุ้นมีคนถามว่าหุ้นอะไรที่ดี
ครับ
ในยาม stagflation
ก็พวก
ปุ๊บ
REIT เนี่ย
REIT อ่ะ REIT ตัวหนึ่งละ
พวก utility ได้ไหม
utility ได้
หุ้นปันผล
เออ เออหุ้นปันผลหุ้นที่ได้ผลตอบแทนถูกปะ
จริงๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย
ฟิก
เราเคยอธิบายไปละ
อ๋อ
อยู่ในรายการก่อนหน้านี้
รายการอะไรครับ
Pi Snapshot
Pi Snapshot อ๋อใช่เดี๋ยวไปย้อนดู
ย้อนดู search Pi Snapshot
เพราะ Pi Snapshot จะเป็นเหมือน library ในห้องสมุดการลงทุนของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นคือ
สอนหนังสือ เก็บไว้
เนี่ยเดี๋ยวอย่าง part เนี้ยเดี๋ยวเราก็จะตัดไปใส่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือใครที่อยากจะดูทบทวนก็ไปดูใน
จะเก็บไว้ ใช่
Pi Snapshot ใน playlist ของ YouTube ก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเรากำลังเกิด
เออ
stagflation มันจะไม่ได้ใช้ได้แค่ครั้งนึงครั้งเดียว
อืม อืมมันใช้เรื่อยๆเดี๋ยวต้องหยิบมายกมาอีก
ในอนาคตมันจะมี stagflation ผมก็จะพูดนี้ไว้แล้วเด็กก็จะตัดเอาไปให้เอาไว้ใน Pi Snapshot เอาไว้จะเป็น
ครับ
library ของเรานะครับแต่ก่อนหน้านี้เราคุยแล้วว่า
ใช่ใช่
Stagflation เนี่ยหุ้นกลุ่มไหนจะดี
อืม
นะครับutility
อืม
REIT
อืม
ปันผล
อืม
ธนาคาร
อืมธนาคารเหรอ
ธนาคาร
อืมอืม
ธนาคารจะดีนะครับ
อืมอืม
เพราะว่า Stagflation จะเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงแต่ต้องย้ำนิดนึงว่าต้องเป็นธนาคารที่แข็งแกร่ง
อืม อืมแต่ว่า
สามารถผ่าน Stagflation ได้
ภาพมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะตอนนี้